ประเด็น Forex ซาร่าขอตอบแบบสั้นๆ ง่ายๆละกัน ไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายรูปกับใครแล้วเราจะต้องแบบรู้จักสนิทชิดชมกับทุกคนสิ่งที่ซาร่าเห็นในข่าวก็ทำให้ซาร่ารู้สึกว่าแบบเห็นใจผู้เสียหายทุกคนเนี้ยค่ะก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนเหมือนแบบได้รับความยุติธรรมจากคดีเคสข่าวนี้อะไรเนี่ย ประเด็น Forex ใช่ไหมคะที่เห็นก็ซาร่าขอตอบแบบสั้นๆ
อาใช่
ง่ายๆละกันเพราะว่าเรื่องนี้ซาร่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ เลยซาร่าไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องกับพวกนี้เลย
เออ
เราก็เห็นตามข่าวตามที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นก็คือยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าเรา
ขออนุญาตพูดแต่เรื่องที่เราเขาเรียกว่าอะไรคือพอเราไม่เกี่ยวข้องอ่ะเราเลยไม่อยากจะไปแตะประเด็นอื่นๆให้มันบานปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ซาร่าเห็นในข่าวก็ทำให้ซาร่ารู้สึกว่าแบบ เห็นใจผู้เสียหายทุกคนเนี้ยค่ะก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนเหมือนแบบได้รับความยุติธรรมจากคดีเคสข่าวนี้อะไรเนี้ยค่ะ ขออนุญาตไม่พูดเนาะวันนี้เหมือนมาร่วมแสดงความยินดีก็เอาเป็นว่าเรื่องคดี Forex อะซาร่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสถานะหัวใจตอนนี้หนูปกติดีค่ะก็
เขา เออ โสดไหม
เขาเรียกว่าอะไรปกติดีเราก็ไปทำเขาเรียกทำหน้าที่แม่แล้วก็ตั้งใจทำงานเราเหมือนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นเราโฟกัสกับหน้าที่ความเป็นแม่แล้วก็หน้าที่การทำงานของเราอะไรนะคะ
อืม เออ อา ยังติดต่อเขาคนนั้นอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่ได้ติดต่อค่ะไม่ได้ติดต่อค่ะ
อืม ก็คือจบกันแล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่มีจบไม่มีอะไรก็คือเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายรูปกับใครแล้วเราจะต้องแบบรู้จักสนิทชิดชมกับทุกคนอะไรเรียกว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นพอเราเห็นข่าวแล้วเราอ่านแล้วเราก็เหมือนเพื่อนก็ส่งมาให้เราก็ ไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วเราก็พยายามไปอ่านอีกรอบนึงแล้วก็กลายเป็นแบบเรื่องโยนมาถึงเราอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสมากเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีความผิดอะไรกับเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็โฟกัส กับชีวิตประจำวันเราอะไรเนี้ยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ